สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูสามีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เรื่องสัตว์น่ารู้มาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เราไปทำกายบริหารกันก่อนดีกว่าค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆพร้อมที่จะทำกันหรือยังนะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ
กายบริหารท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาแตะที่หัวไหล่ จากนั้นหมุนไปข้างหน้าทั้งหมดห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นหมุนไปทางด้านหลังอีกห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำมือทั้งสองข้างมาวางไว้บนเอวค่ะ จากนั้นนะคะหมุนเอวไปทางด้านขวาทั้งหมดห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหมุนกลับไปทางด้านซ้ายอีกห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เด็กๆนำมือทั้งสองข้างมาจับบนหัวเข่าค่ะ จากนั้นหมุนเข่าไปทางด้านขวาห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหมุนไปทางด้านซ้ายอีกห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เด็กๆทำท่ากายบริหารกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูสาจะพาเด็กๆไปทำท่าทางเลียนแบบสัตว์กันนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆพร้อมที่จะทำกันหรือยังนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
คุณครูขอให้เด็กๆกลายร่างเป็นเจ้าไก่ตัวน้อย ตัวต่อไปเราไปเป็นช้างกันค่ะเด็กๆ มีเด็กคนไหนอยากวิ่งเร็วเหมือนพี่ม้าไหมคะ เราไปเป็นม้ากันค่ะ วิ่งกันมาจนเหนื่อยแล้ว คุณครูเนยจะพาเด็กๆไปกระโดดแบบพี่กบกัน และตัวสุดท้ายเราไปเป็นพี่ฮอนกฮูกตาโตกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆเรียนแบบท่าทางสัตว์สนุกกันไหมเอ่ย กิจกรรมของคุณครูสาในวันนี้ เด็กๆจะได้พัฒนาการด้านร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่ให้สนุกสนานเพลิดเพลินนั่นเองค่ะ รบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูสาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย